ก้องธรณีมั่นใจต้องมีศึกไตรภาค น้องโอ๋ หลังผลัดกันแพ้ชนะคนละครั้ง ก้องธรณีสอสมหมาย นักสู้เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับสามของแรงกิงวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทมั่นใจจะต้องได้โอกาสเปิดศึกไตรภาคกับน้องโอฮาม่ามวยไทย คู่ปรับจอมเก่าอย่างแน่นอนหลังการเจอกันในสองภาคที่ผ่านมาลงเอยด้วยผลแพ้ชนะกันคนละครั้ง ภาคแรกระหว่าง ก้องธรณี และน้องโอ๋ เกิดขึ้นในศึกวันไฟใน ยี่สิบแปด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งผลการแข่งขันในวันนั้นเป็นก้องธรณีที่คว้าชัยชนะไปได้ก่อนด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์ตกเป็นฝ่ายถูก็แก้มือพ่ายคะแนนมาและล่าสุดภาคที่สองในศึกวันไฟใน สามสิบเอ็ด เมื่อวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ถึงคิว น้องโอ ที่สามารถแก้มือเอาคืนได้สำเร็จด้วยชัยชนะคะแนนเอกฉันท์ซึ่งก้องธรณีได้กล่าวเปิดใจถึงรูปเกมในไฟนี้เอาไว้ว่า ยกแรกผมก็วางแผนจะมาเดินประชิดติดตัวเข้าทำไปเรื่อยๆแต่ก็ต้องเสียจังหวะไปหลายครั้งเพราะลูกเตะของน้องโอพี่เขามาดีเกินที่คาดไว้มากผมไม่คิดเลยว่าจะออกแข้งได้ไวขนาดนี้ต้องยอมรับว่าเซอร์ไพรส์จริงๆครับยกสองผมก็พยายามแก้เกมมาสู้จนมาได้จังหวะที่ผมต่อยน้องโอเมาตอนนั้นผมคิดในใจยังไงก็ต้องปิดเกมให้ได้ผมยืนยันว่าพยายามทำทุกวิถีทางแล้วจริงๆแต่ทำยังไงก็กดไม่ลงเพราะพี่เขาป้องกันตัวดีและโยกหลบได้ตลอดหลังจบยกสองผมก็มั่นใจว่าน่าจะเอาชนะได้เพราะยกนี้ผมทำได้ดีกว่าชัดเจนแต่พอเข้ายกสุดท้ายผมกลับยกขาไม่ขึ้นแล้วเพราะมีอาการข้อเท้าพลิกในช่วงยกสองทำให้ผมจำเป็นต้องยืนเอาแขนรับแข้งน้องโอแทนอย่างที่ทุกคนเห็นจนทำให้ยกนี้ผมเลยกลายเป็นฝ่ายรับเยอะไปหน่อยครับตอนรอฟังผลคะแนนก็มีแอบคิดในใจว่าผมอาจจะชนะได้เพราะยกสองผมเหนือกว่าชัดเจนแต่พอชูมือให้น้องโอชนะผมก็ยอมรับคำตัดสินครับแสดงความยินดีด้วยจากใจจริงเพราะพี่เขามาดีมากๆโดยเฉพาะการออกแข้งขวาที่ผมคาดไม่ถึงจริงๆพี่เขาสมควรได้รับชัยชนะแล้วครับผลจากการผลัดกันแพ้ชนะมาคนละครั้งบวกกับรูปเกมที่ออกมาคู่ขี้สูสีจึงทำให้ก้องธรณีมั่นใจว่าในอนาคตตนและน้องโอจะต้องโคจรมาพบกันอีกครั้งแน่นอนในศึกไตรภาคเพื่อชี้ขาดผู้ชนะที่แท้จริงข้อผิดพลาดในวันนี้คือผมคิดเยอะไปหน่อยกว่าจะออกแต่ละลูกซึ่งถ้าย้อนไปได้ผมก็ควรจะต้องออกตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณมากกว่านี้แต่ผมมั่นใจว่ายังไงเราก็จะต้องได้เจอกันภาคสามแน่เพื่อชี้ขาดว่าใครคือผู้ชนะครับไฟนี้ผมทำเต็มที่แล้วจริงๆถ้าต้องทำให้ใครผิดหวังผมก็ขอโทษด้วยหลังจากนี้ผมขอเวลากลับไปพักให้ร่างกายฟื้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งแล้วผมจะนำข้อผิดพลาดและบทเรียนที่ได้รับกลับมาปรับปรุงแก้ไขซ้อมต่อทันทีครับติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม Instagram โอ เอ็น แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี Champ ที เอช